นี่ค่ะ เราไปตุนอาหารเจค่ะ ไปเองก็จะได้ประมาณนี้ เยอะแยะเลย
แว้นมอเตอร์ไซค์ไปตุนอาหารเองเลยค่ะ ไปลงมือซื้อเองเลยงานนี้ ไปดูว่าจะได้มาเยอะขนาดไหน ใช้เงินเป็นค่ะ ไม่ได้ขับเองนะคะ ซ้อนค่ะ ขับไม่เป็น เราจะไปร้านเจอิ่มบุญค่ะ แถวๆเจ็ดยอด ถึงแล้วค่ะ แต่เราไม่ได้ถ่ายข้างในนะคะ ที่นี่มีทุกอย่างที่คุณต้องการค่ะ พร้อมสรรพ ซื้อของได้ดังใจแล้วก็กลับบ้านจ้ะ นานๆจะได้แว้นออกมาอย่างนี้สักทีค่ะ ถนนโล่งเลย ถึงบ้านแล้วไปไม่ถึงชั่วโมงค่ะ นานๆได้ออกบ้านสักทีก็สนุกดีเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่มีพี่โควิดนี่ก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านกันเลยจ้า
นี่ค่ะ เราไปตุนอาหารเจค่ะ ไปเองก็จะได้ประมาณนี้ เยอะแยะเลย
เมื่อให้ยายอินดี้แว้นไปซื้อของ เราก็จะได้อะไรมาเยอะมาก อันเนี้ยเขาทำเป็นรูปไก่ครึ่งตัวเจนะ 70 บาทนะครับพี่น้อง แพงนะครับ เนี่ย แต่อร่อยมากเลย อร่อย นี่ ไส้กรอก นี่เรากินมาสองอันเลยเนี่ย นี่ <laughs> ไก่ครึ่งซี่ไก่เจ แต่มันไม่มีกลิ่นไก่นะ แต่มันอร่อยมากๆเลย นี่ไส้กรอกโบโลน่า เพียบจ้ะ เราตุนเพียบนะคะ ไปซื้อเองก็จะเหมือนคนอดอยาก นี่ลูกชิ้น อันนี้ลูกชิ้นอะไร เห็ดหอม อันนี้เห็ดหอม นี่ลูกชิ้นพริกไทยเจ เพียบอะ อันนี้ลูกชิ้นเล็กๆ ลูกชิ้นจิ๋ว อยากกินนะนี่ อันนี้อีก อันนี้อะไรก็ไม่รู้ แต่ที่ชอบที่สุดคืออันนี้ นี่ เห็ดยอเจ เอามาตำส้มตำอร่อยมากเลย เอามายำอ่ะ ยำปลาร้าเงี้ยค่ะ อร่อยมากเลยอันนี้ เขาบอกว่าอร่อยจริงๆ อันเนี้ย เห็ดยอ เพียบ อันนี้สามชั้น สามชั้นเจ เราตุนเพียบอะ เพียบมากๆ ที่เห็ดยอเจอีก กลัวอดจ้ะ ก็อันนี้ปลาหิมะเจ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ย แล้วก็ทอดน่ะ ทอดทรงเครื่องอ่ะ อร่อยมากเลยนะจ๊ะอันนี้ คือเหตุผลที่ชอบกินเจค่ะ เพราะว่ามันมีอะไรให้ลุ้นและให้กินทดลองที่อร่อยอร่อยเยอะเลย อันเนี้ยอร่อยมากนะคะนี่ หยองเจอ่ะเหมือนไก่หยองเหมือนหมูหยองอะค่ะ แต่ว่ามันอร่อยมากเด็กๆชอบกันมากเลยค่ะ เนี่ยโรยข้าวให้เด็กๆกินเด็กชอบมากเลย ขาดไม่ได้ ไวๆอร่อยรสต้มยำก็อร่อยนะ อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้จ้า นี่ อันนี้ขาดไม่ได้นะจ๊ะ นี่อร่อยมากขอบอก ซีอิ๊วขาวซอสเห็ดหอมค่ะ แล้วก็ผงเห็ดฟ้าไทย แป้งทอดกรอบยี่ห้อนี้อร่อยนะจ๊ะ เรากินเจเราก็ไม่ได้กินกันแต่ผักอย่างเดียวนะคะ ยังมีอาหารหลากหลายให้เราได้เลือกค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ